ต่อมา
ไม่ได้พูดถึงเลยฮะตัวนั้น
เพราะว่าตอนนี้ใส่
ครับได้ลูกค้าครับอัปเดตนะครับ วันที่ 17 เดือน 11 63 นะครับ ผมก็ได้ผ่านๆมานะฮะก็มาดูที่หน่วยงานที่ศุภาลัยนะครับ ศุภาลัยจระเข้น้อยนะฮะ นะครับ ตอนนี้ช่างเขากำลังขัดแต่งทำสีอยู่นะครับ ก็ตามขั้นตอนของงานนะครับ อันนี้โครงหลังบ้านนะครับ ชนิดไม่มีเสาหน้ามีรางน้ำด้านหน้านะครับ บุแผ่น เมทัลชีตสีขาว PU สีขาวครับ PU 25 มิลนะครับ นี่คือหน่วยงานศุภาลัย นะครับ นี่นะฮะเราทำตามขั้นตอนครับ หลังบ้านก็ปูเทพื้นให้พร้อมเสร็จฮะ พร้อมเสร็จเลยครับ เพราะเราของเรามันครบวงจรอยู่แล้วครับปรีชาคอนสตรักชั่นครับ 0818699604 ครับ นะครับในช่างจุ๋มเขากำลัง ประดิษฐ์ประดอยขัดสี <laughs> ไม่ได้ขัดเอาหวยนะฮะนะครับ 0818699604 ครับ ปรีชาคอนสตรักชั่นครับ โอเคครับ